ถูกแฟนซ้อมเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ต้นหอมแชร์ประสบการณ์รัก ถูกแฟนซ้อมจนน่วม จ้าง สามพัน เพื่อเลิก ต้นหอมได้เปิดเผยว่าความรักครั้งหนึ่งของเธอ เคยโดนแฟนซ้อม เพราะเมาพูดอะไรไม่เข้าหูก็โดนซ้อมตลอด เลือดตกยางออกก็โดนมาแล้ว ซ้อมเหมือนลืมไปว่าเธอเป็นคนเหมือนกัน สุดท้ายอยากจบความสัมพันธ์ ต้นหอมถึงควักเงิน สามพัน เพื่อเลิก ซึ่งแฟนหนุ่มคนนี้ก็ยอมเลิกจริงๆครับ และก็เอาเงิน สามพัน นั้นไป แต่สุดท้ายแฟนหนุ่มนั้นก็กลับมา ไม่เกินชั่วโมงมันมาเคาะประตู เปิดไปเลือดเต็มหน้าเลย ถามมันเป็นอะไร เมาแล้วเดินออกไปถือเงิน สามพัน แล้วโดนกระทืบ มันต้องอยู่กับกูอีกต่อไปอีก ต้นหอมพูดแบบเซ็งๆครับ